คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับ วันนี้ก็มาตะลุยกันเช่นเคยกับ Slot2Play ครับท่านผู้ชม เรามาตะลุยกันในค่ายของ PG กันเช่นเคยครับ วันนี้เรามานี่เลยครับ Monkey King ครับท่านผู้ชมโอ้โหหงอคงวันนี้จะออกโรงเองหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะฟาดกระบี่กระบอง และได้กำไรกลับมาเยอะขนาดไหนนะครับ ในฝั่งของค่าย PG เนาะเอาละมีต้นทุนอยู่ที่10,000ไปดูอัตราการแต่งกันเลยนี่โอ้โห เป็นเทพสามตาเห่าฟ้าครับไล่ลงมาเรื่อยๆเนาะ นี่มีฟีเจอร์การแตกด้วยนะครับ แล้ว scatter แต่เสียอย่างเดียวครับเกมนี้ไม่มีการซื้อ free spin นะครับท่านผู้ชมต้องกดไปจนกว่าจะอ้าว โอ้โหกำลังจะบอกว่าต้องกดไปจนกว่าจะแตกและเรียบร้อยครับ แตกจนได้ครับสำหรับ scatter เราโอ้โห บันเทิงเลย บันเทิงเลยครับ8 free spin เปิดฉากให้เราครับท่านผู้ชม มาตีใหม่ฟาดไปโอ้โหเดี๋ยวซิว่า free spin รอบนี้จะได้กลับมาเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเป็นต้นทุนให้เรานะ ดอกแรกคือแตกเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับ free spin ของเรา อุ้ยโอ้โห ตอน free spin นะครับท่านผู้ชมตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตาม combo ที่แตกนะครับ ต้องมาลุ้นให้มันแตกยาวๆ สักชุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะสักชุดหนึ่งเท่านั้นตัวคูณจะได้พุ่งๆนะครับ ไปต่อครับเหลืออีก3 free spin เท่านั้นจะรอดหรือจะร่วงเลข10มา หนีเหวี่ยงเข้ามาเหวี่ยงเข้ามา เหวี่ยงไหม โอ้โหลูกท้อเหวี่ยงตามมาติดๆครับท่านผู้ชม เอาละตอนนี้แตกมา550แล้วครับท่านผู้ชมเนาะมาเร็วขนาดนี้ได้550ก็ถือโอเคแล้วนะ มีไหมมีไหมเหลือเพียงหนึ่งครั้งนั้นครับตัวคิวเหวี่ยงมาก่อน เฉียดพัน เรียบร้อยเฉียดพันแน่แบบนี้เฉียดพัน เอาละมาลุ้นดอกสุดท้ายครับว่าจะถึง 1,000 หรือเปล่า โอ้โหน่าเสียดายจริงดอกสุดท้ายไม่เข้านะผู้ชมได้มา969 บาทครับกดรับมาเรียบร้อยและเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับผู้ชม ไปต่ออีกสักเล็กน้อยไม่รู้ว่าจะได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ scatter วันนี้มาเร็วนะ แล้วเราจะต้องมาดึงอยู่กับช่วงแบบ แตกหนักแล้วมันจะแบบแตก double เนี่ยต้องมาดึงต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าจะแตก double เข้าไปอีกหรือเปล่านะอุ้ย ดูท่าทางแล้วน่าจะแตก double เข้าไปครับท่านผู้ชม โอ้โหหนักจริงจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับสำหรับ เกมที่เรามาเล่นในวันนี้ครับ Monkey King ครับจากค่าย PG นั่นเองครับท่านผู้ชม เอาละยังไงพี่ตีเปิดคลิปมาแบบนี้ก็ต้องขอฝากเตือนท่านผู้ชมเอาไว้เช่นเคยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า18 ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับคำแนะนำครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้ช่องตีติปั่นของเรากันด้วยนะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ผู้ชมได้ดูกันครับคลิปสุดมันครับแตกสุดเดือดนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามามันเข้ามาลุยแบบพี่ตีก็เข้ามาได้เลยครับที่ Slot2Play ครับแหล่งรวมความมันความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะผู้ชมนะมีให้เลือกทุกแนวทุกประเภทนะครับผู้ชมที่เดียวจบเลยระบบเกมดีๆเร็วๆภาพสวยๆแบบที่เปิดให้ดูในตอนแรกนั่นนะ คือบันเทิงแน่นอนนะครับมีแต่ความบันเทิงแน่นอนสำหรับ Slot2Play ครับเป็นสายตรงสายแท้นะ บอกเลยว่าเรื่อง เงินเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ใจถึงแน่นอนครับเท่าไหร่เท่านั้นแน่นอนนะครับ เอาละครับเข้ามาลุ้นดีกว่าตอนนี้คือเรากดไปสักพักแล้วต้นทุนเราหายไปประมาณหนึ่งแล้วนะผู้ชมนะต้นทุนเราเนี่ย ดูซิว่าจะจบไหมนะครับวันนี้เราเล่น bet ละ30 บาทเลยนะครับถ้าต้นทุนหายไปสัก1,000เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า bet ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเนาะ แต่น่าเสียดายนะท่านผู้ชมนะ combo นอก scatter เนี่ยไม่มีตัวคูณให้นะครับถ้ามีตัวคูณให้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเข้า scatter ก็เป็นไปได้นะครับ มา ต่อโอ้โห เกือบต่อนะเกือบต่อลูกท้อมา ตัว J โอ้โหตัว J แถว2นะจะมาต่อนะผู้ชมนะ มาดูซิว่า scatter จะมาอีกสักรอบไหมนะครับเดี๋ยวทำการ double touch เรียกมาเลยครับเราต้องใช้ double touch เรียกมันออกมาเลยนะครับผู้ชมนะ โอ้โห9 3แล้ว ยังไง scatter มา1แล้วครับท่านผู้ชม1มี2ไหม มันเริ่มมาให้เห็นแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับ scatter ของเรา ผมว่ารางวัลใหญ่ต้องมาเร็วๆนี้แน่นอนครับถ้ารางวัลใหญ่ไม่มาเร็วๆนี้ต้นทุนเราอาจจะหดนะครับหดหายไปเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไง มาไหม มาสิ โอ้โห นี่โอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมาไหมมาไหม โอ้โหน่าเสียดายเห็นต้องทองนึกว่า scatter จะมาแล้วนะท่านผู้ชมนะไม่มาเฉยเลยนะครับ ยังไงมีรางวัลปลอบใจรางวัลปลอบใจเอาไปก่อนรางวัลปลอบใจได้หมดนะตอนนี้นี่ปลอบใจดอกที่3ได้มาเท่าไหร่162 บาทนะครับสำหรับรางวัลปลอบใจนะพลาด scatter ไปเมื่อกี้นะท่านผู้ชม ต้องลุ้นกันต่อเลยครับยาวๆเลยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับท่านผู้ชมหรือเพิ่งเดินผ่านมานะเข้ามาดูด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะหนักจะเต็มดี แน่นอนนะครับให้แบบเต็มๆแน่นอนเกมไหนดีเกมไหนเด็ดเนี่ยจัดให้เต็มแน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับ Slot2Play ครับท่านผู้ชมและเราเข้าเล่น ค่าย PG นั่นเองนะครับในเกม Monkey King เนี่ยนะหรือเกมหงอคงเลยเฮ้ยมาไหม scatter ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว โอ้โหพลาด ไม่เข้าเฉยเลยครับสำหรับ scatter ของเรา ไม่เป็นไรนะชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปฮะท่านผู้ชมไปกับพี่ตีต่อครับดูซิว่าจะเป็นยังไงโอ้ยโอ้ยน้ำเต้าน้ำเต้า ต่อเนื่องสามตาเข้ามาและ ฟาดเข้าไปเท่าไหร่โอ้ยลูกท้อมาฮะ ตัวเคโอ้โหพลาดตัวเคไปนิดเดียว มีงานหน้ามีหวังให้แตกต่อเนื่องแน่เลข10มา ตอนนี้คือเราต้องหวัง scatter แล้วนะท่านผู้ชมนะ ถ้า scatter ไม่มานี่คือบันเทิงเลยนะครับเพราะต้นทุนเรานี่หายไปประมาณ แบบ 300-400 แล้วนะท่านผู้ชมนะ เราเริ่มที่ประมาณ 9,300 ใช่ไหมหรือ 9,200 นะ ยังไงยังไง เวียงมาเวียงมาเวียงมาแตกไหมโอ้โหไม่แตกกระบองสองกระบองยังไม่แตกเลยครับท่านผู้ชม เหนียวนักใช่ไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าให้เรียก scatter ได้ไหม เดี๋ยวจะดึงคืนหุยโหน้ำเต้าเหมาจอดอกนี้โอ้โหอยากให้เข้าไปตอน scatter จริงๆโอ้โหล่อไป372 บาทนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ตีไข่แตกขึ้นมาแล้วครับจังหวะเริ่มเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเรียก แบบ scatter ด้วยแบบ double touch เลยไหมสูตรที่พี่ตีชอบใช้จริงๆนะท่านผู้ชมนะ double touch ของเรานะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามานะครับท่านผู้ชมฝากด้วยสำหรับ Slot2Play ครับแหล่งรวมความมันความบันเทิงจากหลากหลายค่ายหลากหลายแนวนะท่านผู้ชมนะลองมาจัดได้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า สะเทือนวงการแน่นอนนะครับ ยังไงยังไง จะต่อไหมนะจะต่อไหมนะยื้ออยู่ตรงนี้นานแล้วนะรางวัลใหญ่ต้องมาแล้วนะ โอ้ยกระบองฟาดเข้าไป ตัว A ไปแล้วครับตะเกียง โอ้ยตัว J มาก่อน ขอตะเกียงม่วง หรือการน้ำโอ้โหการน้ำชานะผมนึกว่าตะเกียงจินนี่นะคนละเกมไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย scatter มาเถอะมาเถอะโอ้โหไม่มา น่าเสียดายอุตส่าห์มีลุ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ เอาละต้นทุนเราถดถอยกันอีกแล้วต้องลุ้นกันอีกแล้วครับลุ้นแบบตัวโก่งเลยนะครับนี้ตัว Q แถว2โอ้ย แบบช็อตที่มันน่าจะแตกก็ไม่แตกนะต้องมาแล้วต้องมาแล้ว จอดเรียบร้อยขออีกหนึ่งมีอีกหนึ่งไหมอีกหนึ่ง อีก มันต้องอย่างนี้สิว่าโอ้โห10 free spin จัดหนักจัดเต็มนะครับท่านผู้ชมดอกนี้ต้องรวยฮะดอกนี้ต้องรวยต้องได้พันบวกอ่ะถึงจะได้กำไรนะท่านผู้ชมนะ ยังไงยังไง มีแต่กระบองครับนี่ดอกแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม combo แรกมาแล้ว เราต้องการ combo เยอะๆแล้วก็แตกเยอะๆเลยนะหนีคูณ2เขาเหวี่ยงเข้าไปตัวเจ โหตัวเจไม่มา เหวี่ยงเหวี่ยงเข้าไปมีไหมไม่แตกเฉยเลย แถวแรกเหวี่ยงเข้าไปตัวเจมาครับคูณ3เหวี่ยงเข้าไป มีตัวคิวไหม นี่ โอ้ไม่แตกนะครับเหลืออีกแค่3รอบครับท่านผู้ชมตัวเคหมอจอเหวี่ยงเข้าไปครับ ขอ โอ้โหไม่ต่อเฉยเลยครับอีก2รอบครับ คูณ5เหวี่ยงเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมตัวเจมา โอ้ตัวเจไม่มาแล้วเหลือแค่1ครั้งเท่านั้นครับ ตัวเคเหวี่ยง6เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมและ ดอกนี้เหวี่ยงเข้าไปหมา มาไหมโอ้ยดอกท้อโอ้โหลูกท้อครับไม่ใช่ดอกท้อลูกท้อเหวี่ยงเข้ามา900กว่าบาทเรียบร้อยครับรางวัลก้อนโตมาเลยครับดอกนี้ครับท่านผู้ชมดูซิว่าจะวิ่งไปเท่าไหร่จะวิ่งขึ้นเท่าไหร่โอ้โหดอกนี้ปิดฉากสวยๆแน่ๆสวยแน่ๆเท่าไหร่ โอ้ยพันกว่าแล้วไม่กาวินแตกมาแล้วครับท่านผู้ชมจะขึ้นถึงซูเปอร์ไหมโอ้โหไม่ถึงซูเปอร์นะจบที่ 1,444 นะครับท่านผู้ชมนะ ดอกสุดท้ายแล้วแตกไหม โอ้โหดอกสุดท้ายไม่แตกนะท่านผู้ชมนะดอกเดียวเท่านั้นพันกว่าบาทเป็นเซ็ตครับได้มา 1,963 บาทเลยปิดเกมให้เราแบบสวยๆนะครับวันนี้ได้กำไรมา 1,540 บาทนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับยังก็ฝากนะครับสำหรับ Slot2Play นะครับแล้วก็ช่องทีนี้ปั่นของเรากันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ